ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ช่วงนี้มีคลื่น
ซื้อต้นพริกอีกไหม
ไม่ซื้อ
ยายบอกว่าจะได้อีกสักต้น
เออแวะก็ได้แวะก็ได้พอดีจะได้ทำนั้นด้วย
เอาตรงนี้ดีไงไหมลองดูสิ
เออเออ
มีไหมต้นพริก
ต้องได้ลงซื้อได้จะได้เอาเป็นคนถือ
ไม่มี ไม่มี
มีต้นพริกนะ
ต้นพริกได้ต้นพริกสูงๆนะแต่ต้นละ50 บาทนะครับซื้อมา
ไปซื้อแพงเลย
แต่มันขายแพงนะคนก่อนบางทีอาจจะไม่ซื้อก็ได้ไหม เขาบอกว่า 50 บาท
เอาหมด ที่ขายเลยนะนี่
ข้างหน้ามีอยู่
ข้างหน้ามีบ่
เอามาแล้วดิตีมา
จ้า ข้างหน้าตรงที่เขาขายเยอะๆไงที่นั่นน่ะ
เอาคอยแกเอาไว้ให้เฮาก่อนเด้อ
ไปแวะชมการขาย ต้นกล้าพันธุ์เนาะ
ตรงไหนเขาขาย มันตรงที่มันเยอะๆนะที่มัน
ตรงรอยต่อ นี่นะตรงรอยต่อจ้า
ข้างหน้านี่บอก
บ้านกลางตรงรอยต่อกับบ้านนี่บ้านกลาง
ขอบคุณนะคะ1 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าผมดีเนาะ
เพื่อไปปลูก ต้นดินเยอะ
ไปตั้งต้นที่เราเคยนำให้ดูเนาะ ได้กินแล้วนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าคลื่นจะกระท่อนกระแท่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้ยอย่าไปเอาต้นแพงเด้อต้นละไม่กี่บาทเองเขาขายนะ
มาก็ดูก่อนเราจะเอาต้น
เออ ทำบุญ ซื้อพร้าว มาหาแล้วก็จะได้ไปหา
นี้ก็มีแต่ไม่รู้ว่าข้างนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้มันขายแพงตัวนี้นะ
นี่ก็มี
แพงมาก
มีต้นพริกสูงๆนี่
ตรงนี้ พริกอะไร อ๋อซื้อแพงแท้
ถามเขาแล้วเขาก็มาเอาข้างนี้แหละซื้อแล้วต่อไปจะซื้อข้างนี้ทีนี้
นั่นไงบางทีกูนะ
ที่มาซื้อข้างนี้แต่ก่อนซื้อข้างพุ่น
แวะดูนะคะแวะดูนะคะพืชผักสวนครัวเขาขาย
แต่ก่อนซื้อน้ำลายอยู่มาปลูกเก็บ
รุ่นเฮา
มันไปเป็นรุ่นรุ่นต่อไป
ดูไปดูนี่
รุ่นแบบนี้
กันเป็นคนไลฟ์ ครับ
แวดกูหมดเนาะ มันคือบ่ให้กูแค่อีก2 คะแนนกับบ่ให้กูซึ่งเองก็สูแล้ว
<laughs> สอง
นี่ค่ะ
ว่ามะเขือก็มีเยอะด้วยนะ
นี่ค่ะตากรรมการไหนเงินน่ะ
ผ่านตาม
อันนี้นี่เงินนี่
ทางโน้นนะเงินน่ะ
เก้าเก้าแปดนะ
มาเอาตังนี้ตังนี้
2 คะแนนกับเป็น200เขาบ่ให้กูซึ่ง
อันนี้ แจ๋ว
มาดูเลยไหมนี่มาชมเลยไหมนี่ไลฟ์สดนี่พืชพันธุ์นี่
เอา
มาเลยเข้ามาซื้อนี่
อันนี้นี่เดี๋ยวลงจะลงไปนี่ ตอนนี้4 ล้านดวงใจ
จะมาดูทางด้านนี้ได้ไหม
มันลงยาก ขอบคุณนะคะนี่เป็นบ้านด่านนะคะเขาจะปลูกพืชผักขายแล้วก็มาซื้อที่นี่ขายถูกค่ะเพราะเป็นขายส่งนะคะ ข้างหน้าเขาก็ปลูกเองอะไรเองนะคะ
ต้นละเท่าไหร่
พริกหยังนะต้นพริกหยัง
พริกดอกพริกเกลือมีไหม ไหนครับ ใส่พริกเกลือ <laughs> พริกดอได้แล้วพริกเกลือ
เขาขายหมดนะคะ ตอนนี้90 ล้านดวงใจนะคะกำลังไปแวะชมอยู่นะคะ เราก็ลงไปดูก่อน โอ้ย นั่งมาก็ ต้นไม้นะคะ เยอะแยะเลย อันนี้จะเป็น อันนี้พักยังเกาะเขาว่านี่ ไม่ใช่ได้นี่
โอ้ครับจักโอ้
เพราะมันต้นใหญ่แท้
ขึ้นชาย
ไม่ใช่ขึ้นชาย
ฮะ
ไม่ใช่ ตั้งโอ
ขึ้นชาย
ไม่ใช่
เขาบอกว่าคือบอกแม่ขึ้นชาย
โมเมนพักต่างหาก
เขาบอกขึ้นชาย
คือสิมางามแท้ขึ้นใช่นะ
ฮะ
เออสวย โอ้ แถวนี้จะเป็นที่ขายพวกพืชผักขายส่งนะคะตรงนี้
ขึ้นชายแล้ววันนี้นะ
บ่แม่น แม่นบ่ <laughs> เขาขึ้นช่าย
บอกว่าจะขับขึ้นชาย
อันนี้มันคือยังฮะ
เล่นพัน
ม่วง เขาปลูกมันคือได้แค่นี้ <laughs> โอ้ยห้ามไปปลูกผัด
ปลอม ปลอมแน่ๆปลอมแน่ๆ
ของปลอมเนี่ยนี่เสือ อันนี้พริกยังก่อนนี่นะ
ฮะ
ดอคือกัน ที่ยาวๆเนี่ยพริกดอบ่
พริกดอ พริกดอไม่เป็นไรพริกดอที่อยู่กันนั่นน่ะพริกดอ
พริกดอนี่เนี่ย มาสียาวขึ้น บุกยาว
เขาได้เด็ดต้นนึง
ตำก็ยากยากเลยนี่
แม่นบ่ตำยากอะไรบ่
ตำยากเพื่อมันสิแรก
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่เขาเป็นคนตำ
แม่นอันเดียวกันอยู่บ่ มายังบ่แม่นนะตัวนี้มันมีพริกตัวนึงแบบ ยาวนะสิแม่นอยู่
นี่ใส่เบิ่งตัวมันใหญ่นี่ดู
ไหนที่ร้านเขาเอง
อันนี้แถมบ่มาที่มีหมากนี่แถมไหมนี่ แถมบ่มีหมากนะ เดี๋ยวจะไปปลูกที่สวน <laughs>
ตัวบอลอื่นบ่มี
บ่
ไป
จักบาทนะต้นจักบาทนะ
ต้นละ10
อันนี้ต้นละ10 บาทเนาะ
ถ้าใหญ่แบบนี้นะต้นละ50 บาทพริกโดนพริกโดนนี่ 50ต้นละ10
โอ้
ซื้อต้นเท่าไหร่
คือเอาต้นขี้ได้แท้
มันเหลือแค่นั้นเด่นน่ะนะ เขาขายไปเลยพริกเครือบ่ค่อยมีได้กูมือนี่
ต้นละ 10บ่แก้ว ไปซื้อรถต้นละ10บ่
ต้นละ10พริกโดเนี่ยมีแล้วพริกโดเนี่ยต้นละ50อันนี้พริกเครือมันหายากไหม
พริกเครือถูกหายากบ่
เอาก็เด้มันเหลือแค่นั้นพริกเครือน่ะ
เอาเลย
พวกข้าผู้เลือกมาแล้ว
โอ้มะเขือญี่ปุ่นบ่นี่นะเออ
ไม่ตายก็ไม่รอด
เฮาเมื่อปลูกพอเดือนนี้ได้หน่วยเล็กๆนี่อันนี้ก็คือกันมันบอกเฮาไปได้แค่นี้มันบ่ยาวคือของเขา กี่ตัวขายแล้ว
ยามยามนั่นคืออัน
บ่ ท่านคนปลูก
พ่อค้า
มันอยู่น้ำคนปลูกเนาะขี้ดิน
พ่อค้า
ครับ
พร้อม
สังเกตฟังนะ
บ่
กันนะข้างหน้าก็เด็ดเป็นน้อยของมันนะ
โอ้ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเฮ้ย
นะเออ
โอ้เขาซื้อแล้ว
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน ยาวคือกันไว้เรา
เขาก็ซื้อน้ำลาวเลยถ้าก่อนมาปลูกอยู่ด้วยค่ะ
ของเฮา
บ้าน
อันนี้บ่ที่ซื้อนะแจวป้าของเพิ่นมันคือยาวงามของเฮาปลูกคือบ่เป็นหมาก <laughs> บ่เอาหมากมันเลยแม่นี่ ซื้อเมื่อแล้วได้แค่นี้ <laughs> ก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่ซื้อมาป้าคักแท้ ต้นละจักบาทคะนี่50 บาท เฮ้ย50 บาทได้
แสดงว่ามันเบิดปุ๋ยมะเขือเขาพอแล้วเขาเอาซื้อน้ำเพิ่นแล้วเสียก่อนนั่น
ฮะ
แม่
โอ้ยฮะว่าบิดเมื่อกินพ่อว่าต้องให้มันยาวเดี๋ยวมันยาวเพียงมันจนแก่แล้วฮะว่า ปลูกตามยถากรรม <laughs> โอ้หมากมันงามงามมึงดูผู้
เราก็ซื้อกับเขานี่แหละ
อืม โอเคโอเค เดี๋ยวดูถนนก่อน
จัดต้นไม้เนาะ
ไป <laughs> กำลังจะขึ้นรถกลับ ซื้อได้แล้วได้กี่ต้นนะ
โอ้หลายต้นเพราะ10 บาทนี่เป็น
ขึ้นล้ออยู่บ่
สามสี่ต้น
ขึ้นล้ออยู่บ่
ขายถูกขายถูก
ขึ้นล้ออยู่บ่คะ
เพิ่งลง 153 ล้านดวงใจนะคะ
โอ้ โห
ที่นี้น่าจะเป็นที่นั่นเลยนะคะ
ไหมนี่ ทำไมไม่เดินผ่านมาก่อนนะโอ้
เนาะ โอ
เป็นคนอะไรบุจักถูก
้ยปลูกสวยเท เดินมานี่หน่อยช้าๆหน่อยนะครับ
ซี่ไปแล้วโอ้
โอ้สวยงามสวยงาม เราไม่ได้โฆษณานะคะเราไม่ได้โฆษณานะคะ
เกลือขาวเป็นตะปูที่เกลือขาว
ก็คือชาวเห็นไหมรถเขามาเทียบซื้อเยอะค่ะ อันนี้นะเพิ่งจะเอาลงนี่นะเป็นยังเป็นถุงขีดดำอยู่
เลาะต่อไป
นี่ต้นมะละกอนะคะต้นมะละกอ ทานตะวัน เออต้นอย่างนะ
ชมพู
โอ้ สวยสวย อ้าว ตอนนี้ก็จะตั้งตรงก่อนนะคะเพราะว่าเดินทางแล้วมันจะ ไม่สวยทางนะคะ เราก็จะออกเป็นเส้นทางเดินทางตรงไปเลยขอบคุณ58 ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจอยู่ตอนนี้ กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะมาจากทำบุญก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะให้ได้บุญเสมอกันเด้อไปทำบุญที่วัดโคสะมังคลารามนะคะอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนม
ถ้าใครไม่เคยไปก็อยากแนะนำให้ไป
อืมอืม
เนาะเหมือน เราไปเที่ยววัดภูเขาทองที่ภาคอีสาน
สวยมาก เราคือเดินขึ้นยังเดินไม่ถูกเลยนะไปสองรอบเนี่ยไม่ถูกไม่ถูก
ไปไม่ถูก
ไปแต่ละทีก็ไม่ได้เดินขึ้นนะคะ
ไปทางซ้าย
เพราะว่า โอ้มันหอบเหนื่อย อายุมากแล้วก็ไม่กล้าเดินขึ้นไป มันก็ปวดเข่า เดินลงมานี่ได้อยู่ แต่ไม่ได้เดินขึ้น ถ้าท่านไม่เปิดลิฟต์ให้ก็ไม่ได้เดินขึ้น
นั่นใช่ไหม
ก็ขึ้นไปครั้งที่สามไปแล้วครั้งที่สามข้างบน
เออสามเทื่อละ
สองเรื่อง
หายใจอะงาบอะเงย <laughs> แต่ก็ หายใจเหงือกแบบว่าหายใจออกทางเหงือกอะไรเขาเรียกว่าอย่างนะหายใจทางเหงือก
อืม หายใจทางเหงือก
ไม่ไหว ไม่ไหวเนาะ
บ่แม่นหายใจทางรูดัง
<laughs> หายใจ หมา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  มามามา
อ้าวให้ดูควายมันให้เขาเลี้ยงดีมากเลย
โอ้ยควาย
โอ้หนึ่ง
นี่นายผู้ยิ่งใหญ่นะคะ
สอง สาม
ผู้ยิ่งใหญ่
สี่ห้าหก
ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา 1 2 3 4 5 6
โอ้โหเศรษฐีหก เจ็ด
7 8 9 ตัว
แปดเก้า โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ขวางทางจราจรอยู่นะคะ ตอนนี้
โอ้อุดมสมบูรณ์เลี้ยงดีมากเลย
อุปสรรคของการเดินทางนะคะวัวควายนะครับว่าควายนะครับควาย
ก็เลี้ยงดีมากเลยอ้วนมาก
ขอบคุณนะคะ14ล้านดวงใจนะคะ27ล้านดวงใจนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่มีมือถือ จะกดไลค์ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกดวงใจเลยนะคะ
ไอ้ตู้บอกคือบอกนั่นค่ะ ตู้ของเฮานะ
ขอบคุณทุกดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ
ใช่ไหมเอฟทูอาร์
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้าน บรรยากาศวันนี้ก็แดดร้อนจัดมากนะ พอเราไปทำบุญขึ้นข้างบน โอ้แดดร่มลมตกดีนะคะ ขอบคุณนะคะ23ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อพี่น้องชาวสบายดีค่ะ พี่น้องทางต่างประเทศก็ thank you very much
Hello hello
hello thank you very much
Hello my friend Hello my friend
Hello my friend
hello my friend thank you very much for me.
เพราะเมื่อวานนี้มีเนาะ ที่มาทักทาย
ก็เราก็ทักทายบ้าง
ก็บอก
โอเค thank you
เราเนี่ยคิดไม่ออกเอ๊ะเรา
ได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าเราก็มืดครึ้มอยู่นะ
เห็นไหมเขาเห็นภูเขาไหมนี่เราขี่รถไปนี่
เราเสียดายนะเวลาเราขึ้นตรงยอดอันนั้นนะไม่ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศ คนเยอะมากแล้วก็ไปทำบุญเนาะเราก็ไม่ลืมไม่อยากถ่าย <laughs> ทำบุญทำบุญ เห็นท้องฟ้านั้นไหม <laughs> เพลงนี้ขายไม่ออกเนี่ยถ้าเราได้ยินเสียงเราร้อง
เราก็จะไปร้องเพลง
ขอบคุณนะคะ10ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านอยู
แล้วเดินทางมากี่นาทีแล้วนี่
่ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
กี่นาทีแล้วนี่
ตอนนี้ 12
ประมาณ20
อ๋อ12 นาทีแล้ว
มานี่มา12 นาทีเพราะว่าจากที่มีคลื่นน่ะ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ไปยืนแวะดูเขาขายนั่นด้วย
14 นาทีเนาะ นั่นแหละที่จะไปให้เขาดู
อืม
พันธุ์เยอะๆธรรมชาติที่เขาปลูกน่ะ
โอ้เราคิดไม่ทัน
อะไร
โอ้วัวควายเยอะนะคะตอนนี้เลี้ยงกันเยอะอยู่
เขามาตั้งโรงงานใหม่นะนี่ เดี๋ยวนี้มีโรงงานมาแล้ว
บรรยากาศกระท่อมปลายนา
นี่ไงวัวเนี่ยเขาทำรั้วมิดชิดแล้วก็เอาวัวมาปล่อย
วัวควาย กระท่อมปลายนา
เขาไม่ได้ปลูกยังตกเลย
ขอบคุณนะคะ 21 ล้านดวงใจค่ะ
วัวเขาไปแทงเขาเลยติดดาว
วันนี้เรามาครบทีมนะคะ อยู่ครบทีม
พาขึ้นสะพานสะพานบ้านเรานะคะ
เอาสะพานสะพาน สะพานสะพานสะพาน
สวยงามสะพานบ้านเรา
โอ้โอ้หันไม่ได้
ต่อไปก็ลงสะพานบ้านเรา นะสวยงาม
สะพานสวยงาม
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้พัฒนา เลย
ขอบคุณนะคะ14 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ10 ล้านดวงใจ ตอนนี้เราก็จะแวะมาเลี้ยวขวานะคะ ระวังรถด้วยเด้อวันนี้นะโอ้โห รถเยอะมาก เราจะกลับบ้านเราแล้ว จะออกจากถนนหมู่บ้านแล้ว
ไปเข้าถนนหมู่บ้าน
จะเข้าถนนหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านพระราชดำรินะ คำว่าหมู่บ้านอะไรนะ
มัดหมี่มัดไหม
มันมีสวัสดีค่ะคุณเจ้าบุญเติมโดม Channel นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ กดไลค์แล้วสวัสดีครับสามสาวสวัสดีค่ะถึงไหนกันแล้วกำลังกลับบ้านครับ กำลังกลับบ้านอยู่นะครับขอบคุณนะคะ